สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ เอ่อแรงดันไม่ค่อยมีนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ ไม่ค่อยจะเปลี่ยนนะครับหนึ่งนะครับกรองดีเซล นะครับผม สอง นะครับ กรองปั๊ม น้ำมันดีเซลนะครับแล้วก็สามนะครับก็คือกรองปั๊มติ๊ก ในถังน้ำมันนะครับผมซึ่งนะครับถ้าไม่ดูแลรักษาหรือ maintenance นะครับผม ออย่างดีถ้าจะให้ดีนะครับ ห้าหมื่น กิโล ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับควรที่จะทำการ ทำความสะอาดกรอง นะครับหนึ่งนะครับ กรองปั๊มติ๊กนะครับแล้วก็กรองปั๊ม common rail นะครับแล้วก็จุดต่อมาก็คือ กรองดีเซลนะครับกรองดีเซลก็ก็คือ อ่านั้นเปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับแต่ผมอยากจะ ให้นะครับทุก หนึ่งแสน กิโลนะครับควรที่จะทำการ อ่า maintenance นะครับในส่วนของกรองปั๊มติ๊ก ในถังน้ำมันนะครับแล้วก็กรองปั๊มดีเซล common rail นะครับผม ทีนี้ ฟีดนะครับสำคัญยังไงนะครับแล้วก็ ถ้าน้ำมัน ถ้า ปั๊มติ๊กเสียนะครับปั๊มติ๊กเสียนะครับจะส่งผลอะไรต่อฟีดนะครับมาดูนะครับ ผมจะทำให้เห็นภาพกันเลยนะครับผม เราดูนะครับเนี่ยผมจะเทน้ำมันนะครับ ผมจะเทน้ำมัน ตรงนี้ก็คือ สายที่มาจากปั๊มติ๊กนะครับในถังน้ำมันดีเซลนะครับผม ทีนี้ผมก็จะเท สมมติว่านะครับปั๊มติ๊กดันน้ำมันมานะครับ อ่าเห็นไหมครับ ปั๊มติ๊กดันน้ำมันมานะครับเห็นไหมครับ พอปั๊มติ๊กดันน้ำมันเข้าไปปุ๊บนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับจะเข้าไปในปั๊ม common rail นะครับผ่านกรองดีเซลตรงนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นกรองปั๊มดีเซลนะครับผ่านกรองตรงนี้นะครับถึงจะมาผ่านฟีด ปั๊ม common rail นะครับผม ก็คือนะครับถ้า กรองไม่สะอาดนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับปั๊มติ๊กพังแล้วฝืนขับใช้งานนานๆนะครับผม นี่นะครับจะส่งผลให้ฟีดโดยตรงเลยนะครับฟีดจะเสียดสีกันจะ ล้วมคลอนหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับก็จะทำให้ แรงดันไม่มี นะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะเทให้ล้นออกมาเลยนะครับเนี่ย จะจะได้เห็นนะครับชัดๆนะครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับ มันล้นออกมาแล้วนะครับผม ถ้าเทไปตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะล้นออกมาตรงนี้นะครับ เพราะว่ารูตรงนี้นะครับ เขาจะมาผ่านกรองปั๊มดีเซล ก่อนเข้ามาหาฟีดนะครับ จะต้องผ่านกรองปั๊มดีเซลอีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ค่อยมาหาฟีดนะครับ ฟีดก็ปั่นนะครับผม ไปจุดต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมก็ถ้าผมอธิบายผิดพลาดตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่ถูกอกถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาดูกันบ่อยๆนะครับผม เพื่อที่จะได้ความรู้นะครับ ถึงจะไม่ได้ถอดไม่ได้อะไรนะครับ แต่ก็อย่างน้อยนะครับก็ ครับ ก็ยังไงก็พยายามนะครับดูแลรักษาให้ดีๆนะครับ รถก็จะอยู่คู่กับเราไปนานนะครับผม โดยที่เรานะครับไม่ต้องไปซ่อมไปอะไรมากมายนะครับผม อันนี้ผมแก้มาทดลองให้ดูนะครับ อ่า ทดลองให้ดูให้เห็นให้เห็นว่าฟีดมันสำคัญขนาดไหนนะครับ ทำไมผมถึงมาทำคลิปนี้ให้นะครับผม ก็คือคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะกระจ่างนะครับผม ผมก็ถ้าผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำคลิปแบบไม่ถูกต้องให้ให้ดูนะครับ ผมก็พยายามหาวิธีการต่างๆนะครับ ก็มาทำให้ดูนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆที่เข้ามาดูช่องธรรมดาธรรมดานะครับผม ผมก็เป็นเพิ่งเริ่มเข้าวงการนะครับผม ยังไม่เต็มตัวนะครับ ก็ยังไม่ได้มีอู่มีอะไรนะครับ ก็ในอนาคตนะครับ ก็อาจจะเปิดอู่เล็กๆนะครับผม ไว้ซ่อมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ ผมก็จะทำแค่เฉพาะรุ่นอ่า Common Rail ยู หนึ่ง ยู สอง เท่านั้นนะครับ รุ่นอื่นจะไม่ทำไม่ได้ทำนะครับผม ครับ ส่วนพี่ๆคนไหนสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม